ถ้าสมมติเราหมุนแบบนี้ล่ะ นี่อ้าวระวัง สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายนะฮะตอนนี้น้องๆนะครับ มิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบห้านะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับผมสามสิบเก้าจังหวัดนะฮะเดินทางมาถึงกลุ่มทอผ้าบ้านนาม่วงนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะกำลังลงลงกำลังลงจากรถนะครับ บรรยากาศนะฮะชุ่มฉ่ำนะครับเต็มไปด้วย ฝนนะครับผมต้อนรับกันด้วยฝนเลยนะฮะสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์แชร์เข้าไปทุกกลุ่มเลยนะฮะแต่เดี๋ยวพามาดูกิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นอุ้ย เปียกละ โอเคนะฮะ น้องๆกำลังเดินนะฮะลงจากรถนะครับ อุ้ยขอโทษครับ นี่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน นราธิวาสนะฮะ ใกล้หมดแล้ว นครราชสีมา เอ้ย นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ทางนี้ลูก เจเอ็มมาแล้ว นี่แฟนคลับเยอะนะฮะเจเอ็ม เชียงรายนะครับ โอ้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  ทำดีๆ น้องมิวปังสุดใช่ครับ กระบี่นะครับดีนะนี่ทุกคนได้ได้ผ้ามัดย้อมนะครับมาจากเมื่อเช้านี้นะครับก็เอามาใช้สำหรับ อู้ย <laughs> เอามาใช้สำหรับคุมฝนนะฮะ นี่สสบายย้อยฝนตกฉ่ำมากใช่ครับสตูลครับนครพนมมาแล้วนะครับที่สบายย้อยฝนตก ถูกต้องครับฝนตกหนักมากแต่ว่าหยุดแล้วนะฮะพอเราเดินทางมาถึงตอนนี้ฝนก็หยุดเรียบร้อยแล้ว กำแพงเพชร อ่า อันนี้จังหวัดอะไร <laughs> หมดยัง หมดแล้วไป นี่ค่ะแฟนๆมารอต้อนรับน้องๆนะฮะ นี่ครับ มา ทางทีมก็ <laughs> นี่ครับหมดแล้วครับ น้องหมู
หมดแล้วนะคะ
มาถึงงานกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ผู้คนอาจจะดูยมกันหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกด้วยนะครับตอนเช้าเนี่ยอันนี้คืออะไรคะ เอานึกว่าจะให้ดูอะไร จริงเหรอ หรอ ที่นี่เหรอ หรอโอเค อ๋อ มัดเลยดีเลยมัดไว้มัดผมพอดีฝนตก เย้ <laughs> ตัวคนไม่เห็นนะครับ สตูลเนี่ยวัดสตูลอ่ะ นี่ อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับเพราะว่า กำแพงเพชรนราธิวาสครับ สวยมาก อืม อืม นี่นะฮะก็ เนี่ยครับ อยู่พอนราธิวาสใช่ครับนราธิวาสวันนี้สวยมาก แฟนคลับเยอะมากนะครับผมเด็กน้อยนะครับนักเรียนนะครับมารอ กล้องฟ้าไปไหมฮะ กล้องฟ้าไปขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะฮะ ขออนุญาตนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปคุยกับทางด้านหลังกันบ้างนะฮะ
โอเคค่ะเนื่องจากว่าเรามีเวลาจำกัดนะคะขอความร่วมมือค่ะช่างภาพช่างภาพ อิสระที่อยู่แถวหมู่บ้านเรานะคะขอเวลานิดนึงนะคะ
เครื่องหัวครบนะคนนี้
ช่างภาพมืออาชีพถอยหมดแล้วนะคะเหลือแต่ช่างภาพอิสระเรานี่ค่ะ กำจัดออกนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านนะคะ เด็กๆให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะไปอย่างรวดเร็วนะคะคาดว่าเป็นภารกิจสุดท้ายแล้ว
ค่ะวันนี้นะคะเราก็กำลังที่จะไปทอผ้านะคะ อยู่กับน้องๆน้องๆน่ารักมากเลยนี่ นี่ เป็นการเปิดต้อนรับได้อย่างอบอุ่นมากๆ พี่น้องชาวสงขลาน่ารักมากๆเลย รู้สึกว่าอบอุ่นประทับใจมากๆ นี่มี สายหนังยางรัดในการทอผ้าของน้องๆนะคะ และน้องๆก็ได้ทำการต้อนรับ แล้วก็พามาเดินกับพี่ตอนนี้กำลังเป็นการกล่าวเปิดงานค่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าเราจะได้ทอผ้าแบบไหนนี่คือ first time ของพวกเราทุกคนเลยในการทอผ้าเป็นครั้งแรกค่ะ
พี่แอน นะคะ
ลำพูนอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะมีมา วันนี้เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มนี้จะมีทั้งหมด สามสิบเก้า จังหวัดนะครับ ก็เราจะแยกกันไปทำกิจกรรมนะครับ ในจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับ ผมน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งน่าจะไปเดินเดิน เดินถ้ำนะครับ นิวยอร์กชุมพรสวยมาก ฟ้าบาร์บี้เจนนี่ถูกต้องฮะ นครพนมก็สวยนะ นี่ นครพนมทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ พี่พิธีกรภาคสนามสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เพิ่งมา
ตอนนี้เรา มาถึงที่กลุ่มทอผ้า
ถูกต้องค่ะ
นะคะที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนนะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นพิธีเปิดละกันเนาะแล้วก็พูดต้อนรับให้กับพวกเรามิสแกรนด์นะคะ
ใช่
ของกลุ่มหนึ่ง
ใช่ กลุ่มหนึ่ง
อ่า แล้วก็ต้องบอกว่า
ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ว่าเขากำลังเปิดทำพิธีเปิดต้อนรับเราอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะคนที่ถ่ายรูปขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คนอะไรแป๊บหนึ่ง
อ่าตอนนี้คือ คุณพี่เขากำลังแจ้งว่ามีผ้าทอทั้งหมดสามลายนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีลายสกอตด้วยอ่าต้องมารอดูกันลายสกอต
ว้าย
คุณไว้คุณไว้แรงมากเลยค่ะคุณคะ
ไม่ อ๋อแรงเกินไม่คือจะบอกว่าวันเนี้ยจริงๆคืออากาศอากาศของเราอ่ะคือฝนตกแต่ว่า
ฝนตกเย็นสบายมากนะ
ใช่มันเย็นสบายแต่คือเราชาวบ้านหรือว่าพี่ๆน้องชาวสงขลามาต้อนรับพวกเราแบบเยอะมาก
ถึงแม้ว่าฝนจะตกเย่ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะ แต่ว่าชาวบ้านเด็กๆนะคะ ก็มารอต้อนรับแบบว่าจำนวนไม่ลดลงเลยมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ด้านหลังกล้องนี่คือ